สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง อ่า สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีรถแนะนำสองคันนะครับ อ่า เป็นยันม่าทั้งสองคันนะครับ คันแรกเป็น อี เอฟ สาม สามสิบเอ็ด แรงนะครับ สามหนึ่งสอง ที นะครับ อุปกรณ์ใบดันผานห้า แล้วก็โรตารี่นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ คันที่สองเป็น ยันม่า เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ ใบดันแล้วก็ผานห้าเหมือนกันนะครับ ราคา ก่อนเก็บสภาพนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวดูการทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาค่อยมาดูรอบคัน อาจารย์ไกลลอง คันนี้ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ยางสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่ สี่เส้นนะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ สามสูบ Direct Injection นะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ ใบดัน เพิ่งติดตั้งมาใหม่นะครับ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ไฟเต็มๆ ตัวนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่คอพวงมาลัยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์ให้สามชิ้นเลยนะครับ โรตารี่ก็เป็นโรตารี่ของยันม่านะครับ เมตรหกสิบใบยังเต็มสภาพปานกลางนะครับ สภาพสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ตัวนี้ก็ตัวขนาดเท่ากับ สามสิบห้า แรงนะครับ ล้อเบอร์เดียวกันกับตัว สามสิบห้า สองทีนะครับ ล้อหน้าจะเป็นล้อขอบ สิบสี่ นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ไม่มีเล่มทั้งสองคันนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เดิมๆพร้อมใช้ ยางก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ทั้งสี่เส้น ใบดันหน้านี่ใบเต็มอยู่นะครับ รถ อ่า ใบดันยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านเลยนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ สภาพยางก็ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกดีอยู่กันครับ ท้ายก็ไม่ แห้งดีอยู่นะครับ ไม่มีหยดนะครับ พี ที โอ ปั่น ใช้งานได้นะครับ ฐานก็ใบเต็มอยู่นะครับ ห้าใบใบสภาพยังดีอยู่นะครับ มีซึมๆบ้างแต่ไม่หยดนะครับน้ำมันก็ ถือว่าแห้งดีนะอยู่นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ล้อก็แน่นอยู่นะครับ ใบดัน ใบดันใหม่อยู่นะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องเกียร์เดิมๆนะครับตัวนี้ แห้งๆนะครับ เกียร์ก็เหมือนกับยันม่านะครับ ทั่วไปนะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ เครื่อง เดิมๆยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ชุดใบดันเพิ่งติดตั้งมาใหม่นะครับ ยังใหม่ๆอยู่นะเลยนะครับ เบาะมีขาดบ้างนะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ สามพัน สามพัน ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พี ที โอ มีสองรอบนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า เกียร์หลักเป็น slow high นะครับ แล้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านนี้นะครับ เราจะรวมกันก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง ตัวนี้ control ใบมีดนะครับ ตัวนี้ยกหางนะครับ หลังคาก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่แตกนะครับ ไฟหน้าติด ไฟหน้าติด ไฟท้ายติดข้างหนึ่งนะครับ ไฟเลี้ยวติดสองข้างนะครับ อ่าแต่ก็ใช้ได้นะครับ รถก็ ท้ายนี้ไม่มีผุนะครับ สนใจคันนี้นะครับ อุปกรณ์ให้สามชิ้นเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ สามสิบเอ็ดแรงนะครับของยันมา มาชมกันต่อไปนะครับ เป็นยันมาเหมือนกันนะครับ เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท อ่า ตัวนี้ไม่ไม่ได้ติดยากต้องเร่ง <laughs> มันเป็นเบาดับนะครับ ติดง่ายนะครับ เครื่องติดง่าย สตาร์ทติดง่าย ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับยันมา ก็มีซีลล้อรั่วบ้างนะครับ สภาพยางอยู่ประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างยกปกตินะครับ รุ่นนี้ก็เป็นแปดเกียร์เดินหน้าเกียร์เหมือนกันนะครับ แปดเกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้ ยี่สิบแปด เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า ล้อขนาดเดียวกันนะครับ แต่ว่า ล้อของคันนี้จะสูงกว่า ตัว สามสิบเอ็ด แรงหรือ สามสิบห้า แรง ช่วงคอเพลาตั้งจะสูงกว่านะครับ ตัวนี้จะโย่งกว่า โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้เก่าเก็บนะครับ เลี่ยมๆสวยๆเลยนะครับ สำหรับครอบครัวนะครับ รถเล็กๆสำหรับครอบครัวนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ไฟดันผ่าน ระบบจะเป็นเกียร์เร็วนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ คันนี้ระบบไฟยังไม่ค่อยติดนะครับ ยังไม่ได้เช็ค ตามสภาพ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ล้อหน้าโฟวินลูกปืนแน่นนะครับ มี ซึมเพลาตั้งนะครับ ซีลสองตัวนะครับ ระบบ หม้อน้ำปกตินะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ สีสันสวยๆนะครับ รถ เก่าเก็บเครื่องเดิมๆนะครับอันนี้ ตัวนี้เกียร์ shuttle นะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ หลังคามีแตกบ้างนะครับ ฐานสีซีดเฉยๆนะครับไฟเต็มอยู่นะครับไม่ได้ใช้งาน ท้ายแห้งดีนะครับสีสวยนะครับแห้งดีสีสวยนะครับ ยางดีนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับเครื่องไม่มีไอระบายนะครับ ใต้เบาะสีสันสวยนะครับ สภาพเก่าเก็บ ไฟเลี้ยวมีติดข้างนึงนะครับ ไฟหน้ายังไม่ติดนะครับ อย่างอื่นก็ใช้งานได้หมดนะครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพนะครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้สวยเดิมเก่าเก็บ เอฟ ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ นะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ